สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการวันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกวันนี้ก็อยู่ที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจะพามากราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงแห่งวัดไพรพัฒนา ซึ่งประวัติและก็ความศรัทธาที่ชาวบ้านมีให้ท่าน ผมได้เคยกล่าวไว้แล้วในคลิปก่อนนะครับเคยกล่าวไว้แล้วเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะพาท่านไปกราบสรีระสังขารของท่านใกล้ๆจะพาไปชมใกล้ๆเลยครับแล้วก็จะไปลอด โลงศพของท่าน3รอบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อล้างอาถรรพ์เพื่อความบริบูรณ์พูนสุขของชีวิต ในด้านของพรต่างๆ ที่เราจะขอนะครับ ต้องไปลอดด้วย3ครั้งนะครับ ตามความเชื่อนะครับส่วนบุคคล แล้วก็ส่วนด้านในพระวิหาร ผมอาจจะใช้เสียงที่เบาสักนิดนึงเนื่องจากวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนค่อนข้างเยอะก็อาจจะเป็นถ้าพูดเสียงดังเดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นเขานะครับแต่ก็จะขอพูดด้านหน้าก่อนนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ดีๆนะครับ เชิญชวนให้มาเที่ยวชมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ และด้านหลังของผมนี้ก็คือพระวิหารนะครับที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปขอพรใกล้ๆด้วยกัน และจะพาไปลอด โลงแก้วของท่าน3รอบนะครับ แต่ผมจะใช้เสียงเบาสักนิดนึงด้านในเนื่องจากมีคนสวดมนต์อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราตามผมมาเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับในพระวิหารนะครับที่ประดิษฐานสังขารของท่านนะครับเดี๋ยวจะพาไปลอดโลงแก้วท่านก่อนนะครับ คนเยอะมาก สาธุนะครับบารมีหลวงปู่สวงนะครับวันนี้ลูกมาลอดแล้วก็พาท่านผู้ชมมาลอดด้วยกันนะครับ ผมตามผมมาเลยนะครับ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อนะครับมีโชคมีลาภก็จะกลับมาทำบุญกับหลวงปู่อีกครั้งนะครับวันนี้พาผู้ชมมานะครับ นะครับ สาธุนะครับเดี๋ยวจะพาขอพรด้วยกันครับผม เขาก็จะพูดสลับกันทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชาด้วยเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็เข้ามากราบหลวงปู่ด้วยเช่นกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะวะโต
อะระหะโตสัมมา
อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อกี้ก็ได้พาไปสวดมนต์พร้อมกันแล้วก็พาเดินลอดโลงแก้วของหลวงปู่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขออ้างอิงเอาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงบารมีของหลวงปู่สวงนะครับที่ผมได้พาทุกท่านที่รับชมคลิปมาถึงณตอนนี้นะครับขอให้หลวงปู่บารมีหลวงปู่ดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้มารับชม ขอให้บันดาลความสุขความเจริญ เจริญในลาภยศสรรเสริญ เจริญในธนสารสมบัติต่างๆ อายุวรรณสุขะพละธนสารสมบัติก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีความสุขโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ